สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ไอ้นี่ก็มาดูกันนะ ข้าวผัดแหนมของสมใจ หน้าตาประมาณไหนนะ วันนี้ก็จะใช้แหนมแบบนี้ อันนี้มันจะรสชาติจะออกเปรี้ยวหน่อยนะ ตัดทอดเลย ใช้หลายอัน เพราะว่าอันมันเล็กนะ มันเปรี้ยวดีแบบนี้ หั่นนะ ทำให้มันป่นอะ ทำยังไงก็ได้ให้มันป่น อันนี้เขาใส่หนังหมูเยอะนะ แหนมมีหลายแบบนะเพื่อนๆ อันนี้แบบนี้เขาใส่หนังหมูเยอะ เอาทุบกระเทียม เทียมจะได้กว้างหน่อยนะ ถ้าไม่เก็บอย่างนี้มันก็ไม่ได้ ครัวมันเป็นครัวสนามนะ เห็นนะ เครื่องปรุงก็ เอาที่พอหาได้ก่อน กระเทียม แหนม แครอท หัวหอมใหญ่ มะเขือเทศ กะหล่ำปี ต้นหอมผักชีพริกสดนะ อยู่ในนี้ เปิดแก๊สนะ ขั้นต้นก็ใส่น้ำมันก่อนเลย ใส่กระเทียม ข้าวเย็นเหลือ ตั้งใจให้เหลือหรือไงก็ไม่รู้นะ ลูกสาวเขาหุงตอนเย็น ก็เลยบอกว่าถ้าหุงข้าวเหลือก็ เตรียมกินข้าวผัด สงสัยเขาอยากจะกินข้าวผัดนะ ได้หมดถ้าสดชื่น กระเทียมเหลืองแล้วเราก็ ใส่แหนมนะ แหนมเนี่ยมันจะเปรี้ยวอยู่แล้วนะ ไม่ต้องห่วงเลยรสนัวแน่ เนื่องจากไม่ต้องการให้ไข่เป็นชิ้นนะ ก็เลย เอาไข่คนกับข้าวให้มันนัวไปในข้าวเลย ให้มันเคลือบอยู่ในข้าวเลยนะ ตะหลิวอันนี้มันไม่ดี มันอ่อน ค่อยๆเขี่ยข้าวที่เป็นก้อนออกนะ ให้มันกระจายทั่วๆ ตะหลิวมันไม่แข็งนะเมื่อตะกี้นี่มันก็เลย ติดเป็นดังนิดหน่อยขูดได้ยังไม่ทันไหม้ ข้าวผัดนี่ต้องใช้ตะหลิวแข็งๆนะ เพราะมันจะทำให้เราไม่ต้องเปลืองแรงมาก ถ้าตะหลิวอ่อนๆเนี่ย มันก็จะติดกระทะ เพราะว่ามันไม่มีความ มันทำอะไรไม่ได้อะ ถ้าตะหลิวแข็งๆเนี่ย มันก็ขูดได้หมดเลย มันจะไม่ติดกระทะด้วย ไม่ติดแล้ว หลุดมาแล้วนะ ใส่เครื่องปรุง นิดหน่อย ของผมจะใช้ซอสฝาเขียวนะ จะฝาเขียวฝาอะไรก็ใส่ไปเถอะ เบาไฟซะก่อนนะ เดี๋ยวทำไม่ทัน ผงนัว น้ำมันหอย โอ้ย สมใจชอบกินข้าวแบบเป็นตัวดีดๆนะ ก็เลยผัดให้นานสักหน่อย พริกไทยนะ ถ้าว่าจะกินแบบไม่ให้มันตัวมันดีดมากก็ใช้ได้แล้วนะเนี่ย ให้มันฉ่ำๆน้ำนะ แต่สมใจจะชอบกินแบบเป็นตัวใครตัวมัน ผัดไปอีกนิดนึง ช่วงนี้เปิดไฟแรงเลย กะหล่ำปีนะ หัวหอมใหญ่แครอทใส่ลงไปด้วยเลย ตอนนี้อ่ะติดใจกระทะเหล็กแล้วนะ เพราะเขาจะมีหอมเหล็ก มันไม่เหมือนกับกระทะอื่น จะหอมเหล็ก ที่เขาบอกว่ากระทะเหล็กผัดข้าวหรือว่าทำอะไรที่ผัดๆน่ะดีนะ แล้วแต่ชอบใครชอบมัน มะเขือเทศชอบกินใส่เลย ปิดแก๊สนะ ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย เห็นไหม ร่วนเลย ไม่มีแตงนะเพื่อนๆ นึกเอา แดดมันส่องนะ ข้าวผัดแหนมจ้ะ และนี่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มารับชมงานให้สมใจนะจ๊ะ มาจ้ะ มากินข้าวผัดแหนมกัน สวัสดีจ้ะ